สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้าวันนี้เราก็จะพาหลานๆไปเที่ยว เกาะแสมสารจ้ะดำน้ำดูปะการังกันเนาะ แล้วก็จะเป็นทัวร์ของมัดใจจ้ะมัดใจทัวร์เรามาดูกันนะว่า ทัวร์นี้จะโอเคไหมตามอ้อมาเด้อจ้ะมาเที่ยวด้วยกัน
ลืมอะไรไหม
ไปกับเพื่อนจ้ะเพื่อน
ลืมไหม snorkel ยังไม่ลงเรือเลย
กับหลานจ้ะ มาเที่ยวด้วยกันเด้อจ้ะ
แค่แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง เปล่าอะไร โอ้ย
ไม่ลืมอะไรเนาะ
ลืม ลืมกระตังมา
ที่ snorkel มาหมดแล้วเนาะ เฮ้ยลืมแว่นที่อันนึง
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ แบบเปียกหมดเลยอ่ะ
เนาะ
เอ็มออกก็ได้เนาะ
โอ้
เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ
ขับเรือเป็นได้เหรอ
ใส่เกียร์ใส่กุญแจ
แป๊บนึง
นี่ใช้ผมเรียกได้เลยแล้วมาแล้ว ได้ปะ เนี่ยขา
น้องทะลุคือจะหก
ระวังขาขาดนะแจ๊
ไม่มีขึ้น
ตอนนี้
เอา
ก่อนครับผม
ไปดูให้นะ ไม่ต้องเล่นเราโทรศัพท์นั่น
3 2 1 ครับ
หนูส่งมาไงโอ้ยยังไม่ส่งอีกเหรอ
ไม่เมาเรือใช่ป่ะพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เหลือ
โอเคโอเคนั่นแหละ
ดูแอคไม่เป็นเลยค่ะ
เคลียร์ผมหน่อยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอเคครับมาเดี๋ยวรูปเดี่ยวบ้าง
เอาเดี๋ยวทีละคน
เดี่ยวครับขอคนแรกก่อนเลยใครก็ได้ครับผม รูปเดี่ยวเดี๋ยวพี่นั่งข้างบน
เอ็มจัดชุดมาเลยนะเซ็กตรงเซ็กซี่อะไรถ่ายมาเลยไฟเดียวมาเลย
พี่หันหน้าครับหันหน้าเอ้ยไม่ใช่หันหน้าพูดผิดครับหันหลังชน ครับ
อุ้ยมันก็ตื้นเนาะ
ไม่ลึกครับผมตรงนี้ประมาณ3 เมตร
ตื้น อันนี้
5 เมตร
อันนี้เขาเรียกหาดอะไรคะ
ได้
ครับ
นี้เรียกอ่าวไข่
หาดอะไร
ยาว
อ่าวไข่ ตรงนี้อ่าวไข่ค่ะ ถ้าอยากมามามัดใจนะคะ
ใช่ครับ
ถ่ายรูปแบบสุดยอดมากเลยค่ะ
ยังไม่พักเลยค่ะ
ถ่ายใครชอบถ่ายรูปนะคะมาทัวร์มัดใจค่ะ
โยนเลยครับขวาไอ้ซ้าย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 
ลงให้หน่อย
เออทิ้งซ้าย
รู้หน่อยครับเดี๋ยวไว้ปล่อย
เฮ้ยระวังหัวแตกครับ
น้ำใสมากเลยอะ
เดี๋ยวน้องผู้หญิง สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยก๊อฟ
อุ้ยน้ำกระเด็นเข้าปาก
เอ็ม
ครับ
ดูหัวเรือก่อนเดี๋ยว
น้ำใสมาก ใสจริงๆ
เดี๋ยวดูไอ้ก๊อฟแป๊บนึง
แอคเป็นไหมล่ะลูก
น่าจะท่าให้หนูดูเอา
ถามนารันนู่น
นั่งบนผ้าสิคะ
เออ
อยากได้คลื่นนะ
เออ
ว่านารันพวก
นารันเมา มันไม่มีแดดเหรอ
ขอของก็นะ
เราก็จะมาว่ายดูปลา อยู่บนหาด
เลี้ยวขวานะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวานะ
เกาะอะไรไม่รู้จะนำใส่นิ้งเลย
จะได้เอา
ตอนนี้ก็
อยากดู
เมาเรือ เรือก็มีหลายลำหลายตัวจ้ะดูนะ
อันนี้เราจะเรียกเกาะจวงนะครับ
เกาะอะไรนะ
เกาะจวงครับเกาะจวง
เกาะจวง
ที่พี่เห็นด้านหลังมันจะเรียกโรงโขนกับโรงหนังครับสองเกาะติดกัน
อันนั้นน่ะ
เกาะเล็กๆก็เรียกโรงแรมครับ
อ่ะลงนี่เหรอ ลงโขงนี่เหรอ
นั่นเกาะโรงโขนครับ
สวย สวยดิ โอ้น้ำใสมาก
คนไม่ภาพแล้วจะอ้วกด้วย เดี๋ยวพี่เตรียมถ่ายนะ ถ่ายเลยครับ ตัวเล็กเอาแว่นมา มานี่มา เดี๋ยวพี่มาเลยครับ ใส่เหมือนเดิมเลยนะ เขาบอกอยากรู้ กลัวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ลูกกับปลาเว้ย ไม่โผล่มันไม่โผล่ เดี๋ยวถ้าเกิดพี่วางเป็นก้อนปุ๊บมันจะเห็นกล้องมันจะมองเห็นใช่ไหมพี่จับอย่างนี้เลยพี่แล้วพี่บี้ไป พี่จับทีละน้อยนะพี่แล้วพี่บี้ไปปลา
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนนะ
อ้าวเห็นมานะ
แล้วโทรศัพท์หนูอยู่ไหนโทรศัพท์พี่อยู่ไหน โทรศัพท์พี่อยู่ไหนกระเป๋า ใช่ พี่เรานี่คือใส่เลยเหรอ หรือว่าต้องล้างออกก่อน
ล้างก่อนพี่ละลายนะน่ะ
ไอ้เหี้ยใจร้ายชิบหายพวกมึงเนี่ย โหดร้ายกับน้อง อัพรูปลง
แอดมินหันมาเลยค่ะ
แอดมินไม่รอดแล้ว
ประทับใจมากค่ะทริปนี้
แอดมิน
สนุกมากค่ะ
แอดมินหรือแอดมิดครับ
ถ้าจะมามัดใจนะคะ ประทับใจมาก แนะนำเลยค่ะ คลิปนี้ก็ bye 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 สิคะเออ bye bye